ลิลลี่ อาจารย์สาวที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรว่านสีชมพู ของมหาลัยชื่อดังของประเทศแห่งหนึ่ง ตอนนี้เธอกำลังเดินทางขึ้นไปที่ผืนป่าเขาใหญ่ เพื่อไปหาพรานบุญคนนำทางที่นัดกันเอาไว้ที่หมู่บ้านชายเขาริมผืนป่า แล้วพอเดินทางมาถึงหมู่บ้านชายป่า อาจารย์ครับ ตื่นได้แล้วครับ ถึงหมู่บ้านชายป่าแล้วครับ อาจารย์ลิลลี่ก็งัวเงียตื่นขึ้นมา ถึงแล้วเหรอลุงกำลังหลับสบายเลย แล้วเธอก็ก้าวขาลงมาจากรถ โดยมีพรานบุญคนนำทางยืนรออยู่ มาถึงแล้วล่ะครับ อาจารย์ ผมมีธุระด่วน ไม่ว่างเข้าป่ากับอาจารย์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลูกชายผม ชื่อเคน เข้าป่ากับอาจารย์แทนนะครับ และเคนเด็กหนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีวัย 24 ก็เดินออกมาจากกระท่อม พออาจารย์ลิลลี่เห็น อาจารย์ลิลลี่ถึงก็มองเคนด้วยสายตาที่เป็นประกาย และอาจารย์ลิลลี่ก็ถามพรานบุญ ลูกพรานบุญน่ะชำนาญพื้นที่ในป่าแน่นะ แน่สิครับ ไอ้เคนน่ะ มันเคยตามผมเข้าป่าอยู่บ่อยๆ ไม่ต้องห่วงครับอาจารย์ จากนั้นเคนก็ส่งยิ้มหวานให้อาจารย์สาว ไม่ต้องห่วงนะครับ อาจารย์ ผมเข้าป่ามาตั้งแต่เด็ก รู้จักพื้นที่ในป่าทุกซอกทุกมุมเลยครับ งั้นก็ได้จ้ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานกับเธอนะ อาจารย์ลิลลี่ส่งยิ้มหวานไปให้กับเคนเด็กหนุ่ม จนเคนนะถึงกับใจสั่น และเคนก็พูดขึ้น อาจารย์จะให้ผมพาไปหาสมุนไพรอะไรล่ะครับ อาจารย์ลิลลี่ก็หยิบรูปสมุนไพรว่านสีชมพูออกมาให้เคนดู เธอเคยเห็นสมุนไพรว่านสีชมพูแบบนี้ในป่าบ้างมะ เคยเห็นครับ ว่านสีชมพูแบบเนี้ย มันอยู่กลางป่าลึกเลยครับ ผมว่าเรารีบไปกันเลยดีกว่านะครับ เพราะคืนนี้เราจะต้องค้างคืนกันที่ป่าด้วย โอเค งั้นเราไปกันเลยนะ และอาจารย์ลิลลี่ก็เดินแบกเป้เข้าป่าไป เดินตามร่างใหญ่ของเคน เคนที่เป็นคนคอยนำทาง ก็เอามีดฟันเถาวัลย์ที่ขึ้นขวางทาง จนอาจารย์ลิลลี่มองเคนด้วยสายตาที่เป็นประกาย และคิดในใจ เคนนี่แข็งแรงดีจังเลยนะ แล้วพอเดินเข้าป่าไปได้อีกสักพักหนึ่ง ผืนป่าก็รกทึบขึ้นเรื่อยๆ ทางที่เดินก็เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ จนแสงแดดส่งลงมาได้แค่เพียงลำไร แม้ว่าจะเป็นเวลากลางวัน แต่ตอนนี้ในผืนป่าก็เหมือนเวลาเย็น แล้วอยู่ๆอาจารย์ลิลลี่ก็รู้สึกเจ็บขาขึ้นมา พอเธอก้มลงไปมองที่ขาของเธอ เธอก็ต้องตกใจเมื่อเห็นตัวทากมาเกาะอยู่ที่ขาเธอ ค่ะเคน ตัวหยังอะเคนก็รีบมาหาอาจารย์ลิลลี่ ตัวทากนะครับ อาจารย์ ป่านี้มันสมบูรณ์นะครับ ตัวทากมันเลยเยอะ แต่ถ้าผ่านบริเวณนี้ไปแล้วก็ไม่ค่อยมีตัวทากแล้วล่ะครับ งั้นเรารีบไปกันเถอะนะเคน อาจารย์นะไม่ค่อยชอบตัวทากเลย ดูสิ แค่เห็นตัวมันนะอาจารย์นะก็ขนลุกไปหมดแล้ว จากนั้นทั้งคู่ก็เดินเข้าป่าลึกกันไปต่อ พอเดินมาเรื่อยๆ จนถึงตอนเย็น ทั้งคู่ก็มาถึงหมุดหมายที่มีสมุนไพรว่านสีชมพูขึ้นอยู่ อาจารย์ลิลลี่รีบนั่งลง แล้วก็เก็บสมุนไพรว่านสีชมพูใส่กระเป๋าเป้ เพื่อนำไปทำการวิจัยหาสารสำคัญในว่านสีชมพู โดยมีเคนช่วยอาจารย์ลิลลี่เก็บสมุนไพรว่านสีชมพูด้วย เคนเก็บสมุนไพรว่านสีชมพูไป ก็แอบมองอาจารย์ลิลลี่ไปด้วย จนพออาจารย์ลิลลี่เห็นว่าเคนแอบมอง เธอถึงกับหน้าแดง คิดในใจ เคนนี่ทำไมแอบมองเราแบบเนี้ย แล้วอยู่ๆขณะที่เก็บสมุนไพรอยู่ ก็มีงูตัวหนึ่งเลื้อยออกมาจากพุ่มไม้ อาจารย์ลิลลี่ก็ตกใจจนหงายหลังลงไปอยู่กับพื้นในชุดเดินป่า เคนมาช่วยอาจารย์หน่อยสิ เคนก็เลยรีบเข้ามาช่วยอาจารย์ ไล่งูตัวนั้นออกไป แล้วช่วยพยุงร่างของเธอขึ้นมา เป็นยังไงบ้างครับ อาจารย์ อาจารย์ไม่เป็นไรแล้วแหละ ขอบใจเคนมากเลยนะ เคนก็ยิ้มขึ้นมาอย่างเขินๆ แล้วทั้งคู่ก็ไปช่วยกันเก็บสมุนไพรว่านสีชมพูต่อ แล้วพออาจารย์ลิลลี่เก็บสมุนไพรว่านสีชมพูได้จนพอใจแล้ว ทั้งคู่ก็ไปหาที่พักกันอยู่ที่เชิงผา โดยมีเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมเต็มไปหมด อาจารย์ลิลลี่นั่งอยู่ที่เชิงผา และเคนเด็กหนุ่มก็รีบฟันเถาวัลย์ออกจนโล่ง แล้วก็ไปหักกิ่งไม้มาปูเป็นที่พักสำหรับคืนนี้ จากนั้นเคนก็ก่อไฟขึ้น แล้วก็เอาเนื้อเค็มกับข้าวเหนียวนึ่งที่พกติดตัวออกมา ปั้นแล้วก็แบ่งให้กับอาจารย์ลิลลี่ทาน อาจารย์ลิลลี่ทานเนื้อเค็มกับข้าวเหนียวด้วยความอร่อยอร่อย อร่อยจังเลยนะเคน ข้าวเหนียวนึ่งกับเนื้อเค็มเนี่ย อาจารย์น่ะเคยกินแต่ข้าวปั้นญี่ปุ่น เคนเด็กหนุ่มก็ยื่นใบหน้าหล่อเข้ามาใกล้ๆอาจารย์ แล้วข้าวปั้นญี่ปุ่นกับข้าวปั้นข้าวเหนียวเนี่ย อีอย่างอร่อยกว่ากันครับ ก็อร่อยพอกันแหละจ้ะ อยู่ที่ว่าทานกับใครอะและอาจารย์ก็มองหน้าเคนด้วยสายตาที่หวานเยิ้มจนเคนเขินจนหน้าแดง พออิ่มแล้วทั้งคู่ก็เข้านอนกัน อาจารย์ลิลลี่นอนอยู่ข้างๆเคนเด็กหนุ่ม พอตกดึกอากาศที่เขาใหญ่ก็เย็นเยือก อาจารย์กับเคนก็เลยนอนไม่หลับ ทั้งคู่มองตากัน และอาจารย์ลิลลี่ ก็กระซิบบอกเคนเบาๆ เคน เธอรู้ไหมว่าเธอหน้าตาดีนะ หน้าตาแบบเนี้ย เอาไปเป็นดารา เธอสนใจไหม อาจารย์น่ะมีเพื่อนเป็นโมเดลลิ่งด้วยแหละ เดี๋ยวอาจารย์น่ะจะฝากเธอกับเพื่อนอาจารย์นะ เอามะ แต่ผมอะเคยอยู่แต่ในป่าในดงนะครับอาจารย์ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวอาจารย์น่ะจะช่วยดูแลเธอเอง แต่ตอนเนี้ย ทำไมมันหนาวอย่างนี้นะ อาจารย์ลิลลี่พูดเสียงสั่น เคนก็มองอาจารย์ลิลลี่ที่ตัวสั่นเล็กน้อย เขาก็เลยค่อยๆเข้าไปกอดอาจารย์ แล้วทั้งคู่ก็จ้องตากัน ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ